คุกหรือว่าเรือนจำเก่าแห่งนี้เคยทำหน้าที่เป็นสถานกักกันนักโทษ เป็นเวลายาวนานเกือบ เก้าสิบ ปี มีผู้ต้องขังจำนวนหลายหมื่นคนที่เคยถูกกักขังที่นี่ และยังเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับประหารชีวิตสำหรับนักโทษไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชีวิต ซึ่งรวมถึงอาชญากรที่มีชื่อเสียงอย่างเน็ตเคลลี่เป็นอาชญากรที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นของประเทศออสเตรเลีย และก็ถูกประหารชีวิตลงในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ในข้อหาฆาตกรรมตำรวจด้วยการแขวนคอต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก นอกจากเน็ตเคลลี่แล้ว เรือนจำแห่งนี้ก็เคยรองรับนักโทษหลากหลายประเภท ตั้งแต่อาชญากรที่มีความผิดร้ายแรง ผู้ป่วยทางจิต แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ นักโทษที่เคยถูกกักขังที่นี่มีอายุน้อยที่สุดก็คือ สาม ขวบ Old Melbourne Jail แห่งนี้มีห้องขังทั้งหมด หกสิบ ห้อง แต่ห้องที่มีชื่อเสียงในเรื่องเหนือธรรมชาติก็คือ Cell สิบเจ็ด หรือว่าห้องขังเบอร์ สิบเจ็ด ที่มันตั้งอยู่ชั้นบนของเรือนจำ และเป็นที่รู้จักกันในฐานะเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติของเรือนจำเก่าแก่แห่งนี้ เช่น เวลาที่เข้าไปในห้องขังเบอร์ สิบเจ็ด เนี้ยจะรู้สึกเหมือนอยากจะสำลัก รู้สึกเหมือนร่างกายถูกควบคุม ประสบการณ์ระหว่างเพศชายกับเพศหญิงมักจะแตกต่างกัน คือผู้หญิงมักจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างพยายามทำให้พวกเธอนั้นไม่สามารถออกจากห้องขังได้ เช่นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอรู้สึกถึงแรงดึงที่คอ จนทำให้สร้อยคอของเธอนั้นขาดและตกลงพื้น ซึ่งทำให้เธอนั้นต้องวิ่งหนีออกจากห้องขังด้วยความกลัว หรือบางคนถึงขนาดบอกว่าเกิดเป็นรอยขีดข่วนแบบทางกายภาพตามร่างกาย ในขณะที่ผู้ชายนั้นจะรู้สึกตรงกันข้าม พวกเขามักจะรู้สึกเหมือนถูกผลักออกไป คือมันก็จะมีเรื่องเล่าประมาณนี้เล่ากันปากต่อปากต่อไปเรื่อยๆอ่ะ จริงๆถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นห้องขังเบอร์ สิบเจ็ด นี้ด้วยอ่ะ ทำไมห้องเนี้ยมันถึงของแรงกว่าห้องอื่น เคยมีบุคคลใดหรือว่าประวัติอะไรที่ทำให้มันแตกต่างจากห้องขังอื่นๆหรือไม่ ก็คงไม่มีใครตอบได้ แม้ว่าจะมีเอกสารมากมายเกี่ยวกับนักโทษจำนวนกว่า ห้าหมื่น คน ที่เคยผ่านเข้ามาในเรือนจำหรือว่าคุกเก่าแห่งนี้ แต่เอกสารจำนวนมากก็สูญหายไปในไฟไหม้ แต่ก็ได้มีนักสำรวจนะได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าประตูภายในห้องขังเบอร์ สิบเจ็ด เนี้ยมีรอยแปลกๆที่ดูเหมือนจะเป็นรอยกระสุน แต่ก็ไม่มีใครรู้หรือว่าตอบคำถามเกี่ยวกับที่มาของมันได้ ทำให้เกิดเป็นความลึกลับเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของห้องขังหมายเลข สิบเจ็ด นี้เข้าไปอีก และปัจจุบันเรือนจำเก่าแห่งนี้เขาก็เปิดให้กับบุคคลทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมชมได้นะ อารมณ์เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์น่ะ